สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องร้านพระ .com นะครับ วันนี้พามาที่วัดอ่างทองนะครับตำบลทุ่งหวังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้พามาอยู่ที่วัดอ่างทองนะครับตำบลทุ่งหวังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ พามาชมบรรยากาศในวัดนะครับ ลมเย็นนะครับ นี่ก็เวลาประมาณเที่ยงได้นะครับ ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ 00 นาทีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่องร้านพระ .com ไปด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ สำหรับนะครับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเช่าพระเครื่องนะครับ พระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถนะครับเข้าสู่ช่องเว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ ติดต่อช่องร้านพระ .com ได้เลยนะครับ วัดอ่างทองนะครับ อากาศดีสบายนะครับ เป็นโบสถ์นะครับ อากาศดีสบายมากครับ อากาศดีนะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับจะสั่งเครื่องดื่มนะครับ หรือน้ำดื่มนะครับ สามารถติดต่อนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้ได้เลยนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะมีงานแต่งนะครับงานบวชนะครับ หรือฉลองนะครับ สังสรรค์ปาร์ตี้นะครับ หรือจะสั่งไปขายนะครับ เราบริการจัดส่งหมดนะครับ หรือร้านค้านะครับ ก็สามารถเอาไปนำขายต่อได้นะครับ ราคาคุณภาพนะครับ เครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ น้ำดื่มแล้วก็มีนะครับ บริการจัดส่งด้วยนะครับ วันนี้นะครับพามาอยู่ที่วัดอ่างทองนะครับตำบลทุ่งหวังนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลาครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ ที่ช่องร้านพระ .com นะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้ามาในวัดนะครับ จะมีพระศรีวลีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ อากาศดีสบายนะครับ อากาศดีสบายนะครับ วัดอ่างทองนะครับตำบลทุ่งหวังนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ตรงนี้จะเป็นคาถาบูชานะครับ พระศิวลีนะครับ พระศิวลีนะครับ วัดสบายมากนะครับ พามาเดินชมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ที่ช่องร้านพระ .com นะครับ มีพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชากันเยอะเลยนะครับ และก็อีกอย่างนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ อากาศดีดีครับ วัดอ่างทองครับ นี่ต้นมะม่วงนะครับมะม่วงดกมากเลยครับต้นนี้ ดูครับต้นมะม่วงมะม่วงโอ้โห น่าจะเปรี้ยวนะครับ มะม่วงครับมะม่วงดกมากเลยครับ ดูต้นนะครับลำต้นนะครับ ต้นหน้านี้น่าจะหลายปีแล้วต้นนี้นะครับ ต้นแก่มากเลยครับ ต้นใหญ่ครับ ดูรากครับ ดูนะครับ ออกลูกนะครับ ออกมะม่วงนะครับ โอ้โหมะม่วงเยอะมากเลยครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ วัดอ่างทองนะครับตำบลทุ่งหวังนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ พามาถ่ายนะครับ พามาถ่ายครับ วันนี้มีเด็กมาด้วยนะครับหนึ่งคนนะครับ มีเด็กมาวิ่งด้วยนะครับหนึ่งคนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วัดอ่างทองนะครับตำบลทุ่งหวังนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับนะครับท่านไหนนะครับที่ต้องการจะสั่งเครื่องดื่มนะครับ สั่งเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยนะครับ สมรภูมินักสู้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ 061 ครับ 9981932 นะครับ 061 ครับ 9981932 นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะมีงานแต่งงานบวชหรือพิธีทางวัดนะครับ ทอดกฐินทอดผ้าป่านะครับ หรือเป็นพิธีต่างๆ ทุกเทศกาลนะครับ เทศกาลสงกรานต์ขึ้นปีใหม่นะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ หรือจะฉลองปาร์ตี้นะครับ สังสรรค์กัน เราบริการจัดส่งครบวงจรตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ ราคาคุณภาพนะครับ สำหรับร้านค้านะครับที่ต้องการสั่งไปขายนะครับ ท่านสั่งจำนวนเยอะนะครับ ราคาเราจะมี rate ให้ก็ลดราคาไปอีกนะครับ บริการจัดส่งครบวงจรนะครับ น้ำดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ และจะเป็นเครื่องดื่มด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ต้นมะม่วงนะครับ น่าจะหลายปีครับต้นนี้ ในวัดนะครับ บรรยากาศในวัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับช่องร้านพระ .com นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ